งานนี้นะฮะผมว่าหมออ๋องรอดยากอะนะถึงแม้จะลี้ภัยนะโดนขับออกให้ขับออกก็แล้วแต่ไปอยู่พรรคเป็นธรรมยังไงรอบนี้มีโอกาสยากที่จะรอด เลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องหมออ๋องนะบางคนก็เรียกอ๋องเฉยๆซึ่งเป็นรองประธานรัฐสภา ซึ่งปรากฏว่าพรรคก้าวไกลขับออกจากพรรค นะฮะเพราะผิดเงื่อนไขที่จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วก็มาอยู่กับพรรคเป็นธรรมประเด็นที่ น่าสนใจนะก็คือตอนนี้มีการร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเพื่อเอาผิดหมออ๋อง หลังจากที่เอาแม่บ้านมาเลี้ยงซึ่งหมออ๋องตะแบงว่าสามารถจะทำได้
พามีนัดกินหมูกระทะกับคุณเจี๊ยบอมรัตน์ปรากฏว่าใช้งบส่วนตัวของหมออ๋องปฏิพัฒน์ครับรองประธานสภาคนที่หนึ่งทำไมถึงรู้รู้ไหมเพราะพอทุกคนมาถึงร้านนี่ร้าน Factory หมูกระทะทุกคนจะต้องโชว์คูปอง Gift Voucher นี่ ซึ่งมีชื่อของนายปฏิพัฒน์สันติพาดากำกับเอาไว้
ค่ะ
นักข่าวก็เลยไปถามก็สรุปว่าอ๋อ ได้รับแจกเมื่อวานนี้ช่วงเย็นคือให้เอามาใช้วันนี้ เป็นการเลี้ยงรับรองโดยใช้งบประมาณของรองประธานสภาคนที่หนึ่งครับ
เป็นงบของรองประธานสภาคนที่หนึ่งอ๋อ
นี่
อืม
มีเสียงแม่บ้านมาด้วยไหนลองฟังกันสิ
สวัสดีครับ แต่งตัวมีกิมมิกด้วย อันนี้ชุดอะไรครับ
ชุดไม่รู้ค่ะเพราะว่าลูกๆเอา
หมวก เขาเรียกว่าอะไรลวกๆเอา
ค่ะลูกเอามาให้ใส่ก็เลยใส่อะค่ะค่ะ
อ๋อ อันนี้เลิกงานก็มาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าไงบ้างครับ
ก็บอกให้มากินหมูกระทะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ว่าทำงานอยู่พอดีพอดี B1 เขา ชั้น B1 มีงานอยู่อะ
รู้วันนี้เลยถูกไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
เมื่อวันนี้เพื่อนมากันเยอะไหมครับคุณพี่ครับ
มากันหมดมั้งค่ะ
มากันหมด370คนเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมแก้ไขนิดนึงนะผมถกเถียงการ์ตูนกันอยู่คือมันไม่ได้มีบอกว่าเป็นงบส่วนตัวแต่บอกว่าเป็นงบของนายปฏิพัฒน์
แล้วก็งบที่ใช้ก็เป็นงบรับรองที่เขาจัดสัดส่วนให้กับรองประธานเนาะมีทั้งของประธานรองประธานแต่ละท่าน ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ใช้อะไรอะครับก็มาใช้รับรองแขกนะพาแขกพาทูตพาไปกินข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยครับทีนี้อันนี้ก็เป็นแขกผมชุดนี้แล้วถ้าเราบอกว่าสภาจะเป็นของประชาชนอ่ะประชาชนที่เราต้องไม่ลืมคือคนที่ทำงานให้กับเรา ให้สภามันสะอาด ใหญ่ขนาดนี้ใครถูพื้นล่ะครับใช่ไหมน้ำท่วมใครถูล่ะครับใช่ไหมมันคนบริการเราเนี่ยเราต้องมีโอกาสที่จะขอบคุณเขาแล้วก็ฟังเสียงเขาด้วย สบายๆเหมือนกินข้าวกับเพื่อนนะครับเขาอยากเล่าอะไรก็เล่าเนาะแล้วก็ เราจะได้รู้จักด้วยว่าตกลงแม่บ้าน
ก็มีรายงานล่าสุดว่าเลยนะขอไปฮะรอรี่คงพล ยอดเมืองเจริญโพสต์เฟซบุ๊กปิดตำนานหมูกระทะเงินนะฮะรัฐ ปฏิพัฒน์หรืออ๋องเนี่ยนะฮะก็ยอมคืนเงิน 995,300 บาทขอบคุณประชาชนร่วมตรวจสอบ ขณะเจ้าตัวหมออ๋องทวิต ยอมรับ จ่ายเองไปแล้วครับนะ นายพงพลนะรองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติโพสต์เฟซบุ๊กนะครับหมออ๋องเนี่ย ปิดตำนานหมูกระทะ นะฮะรองประธานรัฐสภาคืนเงิน 99,530 บาท ขอบคุณประชาชนด้วย นะครับซึ่งผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานว่านะครับ หมออ๋องก็ทวิตข้อความว่ามีการสอบ เรียกสอบบุคคลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหมูกระทะแม่บ้านสภาของผมอยู่ครับ แค่อยากบอกว่าผมพร้อมให้ความร่วมมือให้ปากคำทุกประการครับต่อมามีคนมาคอมเมนต์ว่าเคยดูคุณสุรชัยเขาแนะนำว่าให้จ่ายเอง ทราบมาว่าในที่สุดก็จ่ายเองไปแล้วไม่น่ามีปัญหานะครับนะฮะ หมออ๋องตอบกลับทวิตดังกล่าวว่าจ่ายเองไปแล้วครับนะอย่างไรก็ตามนะสมชัยศรีสุทธิยากรอดีต คณะกรรมการ การเลือกตั้งเคยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แสดงความคิดเห็นว่างดรับรองมีวัตถุประสงค์ การใช้ชัดเจนต้องเป็นการเพื่องานราชการไม่ใช่ใช้ตามอำเภอใจตามระเบียบราชการมีอยู่เจ้าที่ที่ดูแลสมควรทักท้วงหากใช้ไปแล้ว ยังไม่จบสตง.สามารถทำการตรวจสอบได้เพราะเป็นเงินหลวง การแก้ไขไม่ยากครับเอาเงินส่วนตัวมาจ่ายถือว่าไม่มี ความผิด จริงๆแล้วสิ่งที่คุณสมชัยพูดเนี่ยประเด็นก็คือว่าเงินที่เขาจ่ายไปเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นก่อน นะฮะ ก็มีการเรียกสอบ หลังจากที่ พี่ศรีสุวรรณจรรยานะฮะไปร้องต่อปปช.เพื่อมีการเอาผิด พอไปร้องต่อปปช.นะครับเพื่อมีการเอาผิดเรื่องนี้ สิ่งที่ตามมาก็มีการสอบสวน นะครับ สมชัยก็แนะนำบอกว่าให้เอาเงินไปคืนสิ ทุกอย่างมันก็จะจบ เหมือนกับเรื่องของเบียร์ นะฮะเขาห้ามโฆษณาแต่ก็ไปทำการโฆษณา นะฮะก็มีความผิดแต่ถ้าไปจ่ายค่าปรับซะ 50,000 บาททุกอย่างคดีก็จบนะนั่นคือมองมุมมองของเขาแต่ความจริงแล้วเนี่ย นะฮะ เรื่องกรณีของเบียร์นะจบจริงไหมจบจริงฮะเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญตั้งแต่ปี 2550 ผมจำไม่ผิดนะตอนนั้นผมนั่งอยู่ มีการเขียนในธรรมนูญ นะครับมีการเขียนระเบียบขึ้นมานะครับโดยมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องเหล้าบุหรี่นะครับหัก จำไม่ผิด 3% เอาไปจ่ายให้กับทีวี สาธารณะไทย PBS และก็ออกระเบียบเรื่องนี้ขึ้นมานะครับว่าห้ามทำการโฆษณา โฆษณาก็มีความผิดนะฮะเพื่อเป็นการบังคับไม่ให้เหล้าเบียร์บุหรี่เนี่ย ถูกเผยแพร่ไปวงกว้างโดยเฉพาะในเยาวชน นะครับซึ่งตอนนี้ปรับไปละจบไปละเรื่องเบียร์ นะฮะที่มาเผยแพร่ แต่ประเด็นที่ น่าสนใจ คือเรื่องของ ข้าราชการถูกสอบเอาไว้ง่าย ถูกสอบเพื่อจะมีการเอาผิดเรื่องเงินของหมออ๋องนะฮะเอาไปให้กับ เลี้ยงหมูกระทะกับร้านนะหมออ๋องอ้างว่าเป็นอำนาจ เลี้ยงหมูกระทะนะฮะซึ่งสมชัยก็บอกมันทำไม่ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นที่น่าสนใจคือเงินหลวงหรือเงินราชการเนี่ยความผิดมันสำเร็จไปละ คุณสมบัติสำเร็จได้ยังไงที่เขาเอาเงินหลวงไปเนี่ยแล้วก็บอกเอาเงินมาคืนหลวง แล้วก็ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆนะฮะในความผิดดังกล่าว หนักก็อาจเป็นเบา แต่จะให้จบหรือไม่นั้นผมว่าไม่จบอ่ะ ไม่จบ งานนี้ ยาวฮะแล้วก็ไม่ใช่เรื่องนี้อย่างเดียวฮะเห็นว่าเรื่องไปสิงคโปร์ก็เอาเงินมาคืนด้วย นะฮะอย่างไรก็ตามทั้งสองกรณีพอทำความผิดครั้งแรกก็กระทำความผิดครั้งที่2 3คือทำเรื่องเบียร์ก่อน ก็พยายามเอาเรื่องที่2เรื่องหมูกระทะมากลบเรื่องเบียร์ พอทำเรื่องเบียร์เสร็จ มาหมูกระทะต่อนะฮะก็เอาเรื่องที่3คือไปสิงคโปร์มาก็กลบไปกลบมาเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์การกลบข่าวคือทำกระทำความผิดครั้งแรกก็ทำความผิดครั้งที่2 3ตามมา แต่ยิ่งกระทำผิด มันก็กลายเป็นวัวพลัก นะสุดท้าย ตกเป็นจำเลยของสังคมนะสุดท้ายตอนนี้ถูกคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ย สอบสวนและจะให้สตง.เข้าไปสอบสวนอีก งานนี้นะฮะผมว่าหมออ๋องรอดยากอะนะถึงแม้จะลี้ภัยนะโดนขับออกให้ขับออกก็แล้วแต่ไปอยู่พรรคเป็นธรรมยังไงรอบนี้มีโอกาสยากที่จะรอด เลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปี ก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตา มท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล